สวัสดีค่ะ Holistic Here วันนี้มาแปลกนิดนึงนะคะ วันนี้บินพาออกนอกประเทศ เราอยู่กันที่ประเทศไต้หวันนะคะ ซึ่งเป็นดินแดนที่หลาย ๆ คนพูดถึงว่าเป็น Vegan Paradise อาหารมังสวิรัติเยอะแยะมากมาย คราวนี้บินก็เลยลองมาพิสูจน์ด้วยตัวเองว่ามีเยอะจริงไหมนะคะ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือริบบิ้นนัดพบเพื่อนสนิทของริบบิ้นนะคะ ที่เขามาเรียนอยู่ที่ไต้หวันด้วย วันนี้จะได้กินมังด้วยกันพูดคุยเกี่ยวกับชีวิต แล้วก็อาชีพแบบที่น่าสนใจมากเลยบินอยากจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักด้วยกัน ตอนนี้เพื่อนไหว้พระอยู่นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ เขา ได้รับการนัดคิวกระชั้นมาก และยังเคลียร์คิวงานตัวเองไม่ได้กำลังแอบทำงานอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่ง ใจกลางเมืองไถจงนะคะ แต่ว่าระหว่างนี้บิงก็ได้research ร้านอาหารไปว่า vegan หรือว่า vegetarian around here ในเมืองนี้เนี่ย แต่ว่าที่นี่เนี่ยเหมือนไต้หวันเขาจะใช้คำว่า vegetarian ซึ่ง ก็จะอัตโนมัติเนาะ พูดว่ามันเป็นเหมือนกับ เหมือนเป็นเจ ก็คือไม่มีหอมไม่มีผักฉุนอะไรแบบนี้ อ๋อบางร้านอาจจะมีไข่ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเลือกดูเอาเองว่าเราแบบสะดวกกินอะไรแบบไหนเนาะ เย้ ทำงานแล้วทำงาน แปลว่าอย่างละหนึ่งถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างละหนึ่ง
是来自哪边？
哦，我们是泰国人。
哦，泰国。
对呀。
ต้องมีความแนะนำกันนิดนึงว่าเป็นคนมาจากไหนนะคะ
ใช่ถูกร้าน
คือประมาณทุกที่เราจะต้องมีการพูดว่าไทยกัวไทยกัวอยู่ตรงนี้นะคะว่าเป็นคนไทยนะคะ
130。
เมนูนี้คืออะไรหรอ
มันน่าจะเป็นขนมเปี๊ยะเพราะว่าคนไต้หวันชอบกินแบบขนมที่มันเป็นแบบแป้ง
แป้งแบบมีข้างในมีไส้นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้
เออแบบแป้งแห้งๆนิดนึงเลย
แต่เป็นความแบบขนมเปี๊ยะที่ดูแบบอบมันดูเหมือนขนมฝรั่งนิดๆเหมือนกันนะคะนี่
ใช่
เราเลือกมาอย่างละหนึ่งไส้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยต
จะมี
อนนี้เราถือกล้องแล้วฝั่งตรงข้ามเขาดูตื่นเต้นด้วยว่าแบบ เราเป็นใครดาราท่านหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ เขาดูอยู่
<laughs> เราอาจจะเป็นดาราท่านหนึ่ง
เราอาจจะเป็นดาราท่านหนึ่ง
<laughs> โอเค หมุย ลองสุ่มดู
เอาอันนี้
กินด้วยกันเถอะแบบแบ่งๆได้เลยบีเต็มที่
ได้ ขออนุญาต
ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะว่ามันวาวฉ่ำวาวขนาดไหนนะคะ
อะไรนะ
คือขนมเปี๊ยะเนี่ยแหละทุกคนที่ ไส้ advance หน่อยคือมันจะครอบด้วยถั่วแดง
ใช่
แล้วก็มีไส้จริงอีกทีหนึ่ง
เราแป้งมันแบบ มันไม่แห้งเท่าเมืองไทยปะ รู้สึกปะเพราะปกติมันจะติดคอกว่าเนี้ยอันนี้มันแบบดูไม่ค่อยติดคอ
จูซี่หน่อยๆแล้วก็
ขอชิม
ตอนนี้เรากำลังรอรถเมล์ใช่ไหมคะคุณหมุยเราจะไปไหนกันคะ
ใช่ค่ะเราจะไปเย่ชื่อเป็นตลาดกลางคืนนะคะที่ชื่อว่า แป๊บนึงนะชื่ออะไรอ่ะ
เย่ชื่อนี่แปลว่าตลาดกลางคืน
อีจง เย่ชื่อ เป็นอีจง Street Night Market นะคะ
นี้เราจะไปหาตลาดดูว่าแบบเรามีช้อยส์ในการกินมากแค่ไหนเนาะ แค่ง่ายๆฝั่งตรงข้ามก็มีสิ่งยั่วยวนตาแล้ว เป็นเหมือนขนมหวาน แบบที่นี่เขาฮิตเนาะบัวลอยน้ำขิงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันคืออะไรในนั้นน่ะ
บัวลอย บัวลอยเต้าหวยไข่มุกแล้วก็วุ้น
เขาใส่ไข่มุกลงไปในถ้วยนั้นด้วยอ่ะ
แล้ว ใช่แล้วเขาก็จะกินกับน้ำเชื่อมแต่น้ำเชื่อมที่เนี่ยจะแบบไม่หวานมากมันจะไม่เหมือนน้ำเชื่อมที่ไทยอะไรเงี้ยที่จะแบบหวานแต่อันนี้ก็คือจะไม่หวานมากอร่อย
อ่าฮะ แล้วเขาก็จะฮิตพวกแบบน้ำเต้าหู้
ชอบ
ถั่วเหลือง
ใช่
แบบเป็น
น้ำเต้าหู้
basic อ่ะ
น้ำเต้าหู้ที่นี่จะมีน้ำเต้าหู้เค็มกับน้ำเต้าหู้ปกติ
อ๋อซึ่งเขาจะไม่ใส่น้ำตาลในนั้นหรอ
ไม่ใส่เป็นน้ำเต้าหู้เค็มแต่น้ำเต้าหู้ที่นี่ก็ไม่ค่อยใส่น้ำตาลเหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งดีไซน์อย่างร้านเนี้ยจะเป็นร้านเหมือนแบบสมัยใหม่หน่อยแล้วเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดร้านทั่วไปมันก็จะเหมือนบ้านเราไหมตามท้องถนนเป็นเพิงเป็นรถเข็นอะไรอย่างงี้ปะ
เป็นรถเข็นก็พอหาได้แต่ว่าแบบไม่ได้หาได้เยอะขนาดนั้น
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะได้กินอะไรเป็นมื้อเย็นเราจะกินยิบกินย่อยกินจุบจิบกินจุบกินจิบกินจุบจิบ
เออ
ที่ฮิตฮิตที่นี่มันก็จะมีเหมือนไข่ไดโนเสาร์บ้านเราเอ้ยหมุยเรียกว่าอะไรนะไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาเราเรียกไข่นกกระทา
มันเป็นแป้งแหละ แต่ที่นี่เขาก็ใช้มันม่วงอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ
เออใช่มันจะมีแบบสีเหลืองกับสีม่วง
ใช่ อันนี้เขาเรียกเมนูว่าอะไร
这个东西怎么的名字是什么？这个卤味啊，卤味。
โอเคคือมันหยิบเองอ่ะทุกคน แล้วก็ต้ม ปรุงรสอะไรเงี้ยออกมาเป็น เหมือนแบบชาบูพร้อมทำ ตรงเนี้ยเลือกได้เองเพราะมีผักเยอะเนาะ
วันนี้เรามาในทีมของ
เรามาในธีมของอะไรคะ
มังค่ะ
มัง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง
เราก็จะมี
เลือกผักคือผักเยอะมากแล้วก็เต้าหู้เยอะ อันนี้เต้าหู้ธรรมดาหรือเต้าหู้ไข่เอ้ยเต้าหู้ปลาไม่รู้อ๋อโอเค
เต้าหู้ธรรมดา อยากกินอันนี้
อันเนี้ยตอนแรกนึกว่าถั่วตัดอะไรพวกเนี้ย
โอ้โหเลือดหมูจ้า
เลือดหมูนะคะทุกคน <laughs> เฮ้ยอย่างนี้จะกะยังไง20 25อะไรเงี้ย
ลองประสั่งกันดูว่าถูก
อันนี้เหมือนใบคาวตองเลยนะคะทุกคน ผักบุ้งไทยนะคะ มาไกลถึงไต้หวันนะคะ
เจียอีกเนี่ย
เอาอีก
เพิ่มอีกหน่อย อันนี้น่าจะเป็นไอเนี่ยไชเท้า
ทุกคนมันถูกแยกออกมาเป็นสองถุงอ่ะ
หาของพี่ถูกแยกออกมาเป็นสองถุง โอ้ my god
เราจะกินยังไง
เดี๋ยวค่อยว่ากันปะ
โอ้ย ไปต่อค่ะ
ไปต่อค่ะ
มันมีกลิ่นหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์มากนะคะทุกคน และนั่นก็คือกลิ่นของ
เต้าหู้เหม็นค่ะ
เป็นเมนูเด็ดๆของไต้หวันที่ must try แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องชอบมันนะ
แต่กลิ่นมันมา
เมื่อกี้ได้กลิ่นอะ
คือเราอะยังหามันไม่เจอว่ามันอยู่ไหนแต่ว่ากลิ่นมันมาแล้ว
เราตามกลิ่นกันไหม
นี่ร้านนี้ร้านนี้
นี่หรอ สีอะไรสีเหลืองเหรอค่ะ อันนี้เหรออ๋อนี่ เย้บุญ <laughs> Thank you. How much?
18.
80 80 บาท ราคาสูงนิดหน่อย ถ้าเทียบกับตลาดอื่น แต่ว่าเหม็นเหมือนกันนะคะ <laughs> ด้วยความที่เป็นสมถะไลฟ์ตอนนี้บินก็รู้สึกอยากจะพูดคุยกับผู้คนมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องอาหาร วันนี้จริงๆหนึ่งในเหตุผลที่มาไต้หวันด้วยก็คือมาเจอหมุยเพื่อนของบินนี่เองนะคะ
อืม เย้
เราเป็นเพื่อนกันนิเทศจุฬานะคะ
ใช่
ปี 55 หมุยทันยุคที่เซอร์ไพรส์ Happy Birthday ริบบิ้นด้วยการมีกล่อง KFC ใหญ่ๆ bucket ร่วมกับเพื่อนอะมา
อืม
คือตอนนั้นอะเหมือนเพื่อนจะจดจำว่าเออบินชอบกิน KFC มากอะไรเงี้ยหมุยก็อยู่ยุคนั้น จนเพื่อนริบบิ้นคนนี้เนี่ยเลิกกินเนื้อสัตว์หมุยก็อยู่ยุคนั้นไม่มีอะไร เล่นดนตรีหมุยไปดูหมุยพาเพื่อนไปดู เปิดร้านหมุยขึ้นมากิน พาแม่มากิน มานอน มาผูกปิ่นโตกินเจด้วยกัน อันเนี้ยคือมีประสบการณ์หลากหลายเกี่ยวกับเรื่องของการ
อืม
journey กินมังสวิรัติมากๆนะคะ แล้วก็ช่วงชีวิตหมุยก็เดินทางไปต่างประเทศเยอะ ก็ยังคงมีการกินมังสวิรัติอยู่ในชีวิต มาทำอะไรที่ไต้หวันคะ
มาเรียนภาษาจริงๆแล้วมาเรียนภาษาที่ไต้หวันไต้หวันอ่ะมันเป็นแบบเมืองที่เราเคยมาเที่ยวเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเมืองที่เราอยากกลับมาอีกอ่ะ มันเป็นเมืองที่แบบธรรมชาติมันใกล้กับเมืองมากๆอ่ะแล้วคนก็น่ารัก pace ของแบบชีวิตเขาอ่ะมันไม่ได้เร็วเกินไปใช่ปะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยพอจะเรียนภาษาก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่ไต้หวัน ก็คือตอนเนี้ยจริงๆเราอะทำกับที่บ้านเนาะเป็นธุรกิจครอบครัวก็คือทำระบบรักษาความปลอดภัยแล้วเราก็ทำประกันภัยเนาะแต่ว่ามันก็จะเป็นประกันภัยเฉพาะทางอะไรเงี้ยเราไม่ได้มีแค่ที่ประเทศไทยคือเรามีที่ต่างประเทศด้วยมันมีลูกค้าที่เป็นคนจีนประมาณแบบ90กว่าเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าที่สาขานั้นอะไรเงี้ยเราต้องไปดูแบบดูแลสาขานั้นอะไรเงี้ยเราก็เลย
อืม อ๋อ
ตัดสินใจว่าเอองั้นเราก็ต้องใช้ภาษาจีนแล้วแหละเพราะลูกค้าบางคนอ่ะเขาก็ด้วยความที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเนาะเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เราก็เลยแบบอ่ะโอเคตัดสินใจมาเริ่มเรียนภาษาจีนในวัยนี้ <laughs> ที่นี่
อืมอืม
<laughs> เพราะว่าถ้าอยู่เมืองไทยไปเรื่อยๆอ่ะโอเค let's say ว่าเราเรียนอาทิตย์ละ5วันเลยก็ได้นะ
ค่ะ
พอจบคลาสปุ๊บทำไงพูดภาษาไทย
เออมันออกมาคุยปกติอะเนาะ
ใช่แล้วแบบมันก็ไม่ได้มีคนพูดภาษาจีนกับเราไงแต่พอแบบมาอยู่ที่ไต้หวันอะจบคลาสปุ๊บไม่พูดภาษาจีนใช้ชีวิตไม่รอดวันแรกที่มาพยายามหาร้านที่มีเมนูภาษาอังกฤษอะตลอดเวลา
อืม ไม่ได้
เพราะว่าแบบมันอ่านไม่รู้เรื่องอะนึกออกปะ
อืม
Google Translate มันก็ไม่ได้ช่วยเราได้ในทุกๆครั้งพอ3เดือนถัดไปก็คือเราไม่ได้พยายามที่จะหาแบบร้านที่มีเมนูภาษาอังกฤษแต่เราพยายามหาร้านอร่อยเราจะอ่านเท่าที่เราพออ่านได้แล้วก็ ใช้ Google Translate ในการแบบช่วยเพิ่มเติมหรือว่าบางทีอะเรารู้ศัพท์ในหัวแต่ว่าเราอ่านไม่ออกใช่ปะเราก็จะถามเขาว่าอันเนี้ยคืออะไรนะอะไรเงี้ย
อืม อ๋อก็เหมือนได้แบบเปิดบทสนทนากับคนไปด้วยที่นี่
ใช่ใช่
พื้นฐานคนไต้หวันน่ะจากประสบการณ์แค่อาจจะมาแค่ไม่กี่วันโนริบินเลือกทริปมา10วันโอ้คน
อืม
helpful นะน้ำจิตน้ำใจอะไรมีหมดเลยพยายามภาษาอังกฤษเขาไม่ได้แข็งแรงกันมากแต่เขาพยายามแล้วก็อยากชวนคุยหมุยก็ต้องแนะนำตัวกับร้านอาหารเกือบประมาณ 80%ว่าเป็นคนไทย
อา ใช่ <laughs> ใช่ ใช่คือทุกคนจะถามเราว่า你是从哪里来的คือแปลว่าเธอมาจากที่ไหนหรอ ก็แบบว่าอ๋อ我们是泰国人พวกเราเป็นคนไทยอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็จะแบบว่าอุ๊ยฉันชอบเมืองไทยเมืองไทยแบบสวยมากฉันเคยไปเมืองไทยคนไทยน่ารักจังมันจะมีแต่คำดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะแบบใช่เวลาคนรู้ว่าเราเป็นคนไทยคือเนี่ยมีแต่คำดีๆกลับมาทั้งนั้นเลยอ่ะ
เนาะ มีร้านที่ไทเปที่หมุยพาพวกเราไปกินน้ำแข็งใสอะค่ะ เขาก็รู้ว่าเราเป็นคนต่างชาติแล้วมาจากประเทศไทยพอเขารู้ปั๊บเขาก็รู้สึก
อืม
<gasps> มีบทสนทนากันสั้นๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็เลยแถมเรามาเป็นบิงซูมะม่วง
ใช่บิ๊กซู
2ถ้วย เพราะว่าแค่รู้สึกประทับใจ่อะไรสักอย่างในความเป็นกลุ่มคนไทย4คนของเราเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ใช อืม
อันนี้ก็เป็นแค่หนึ่งในความประทับใจที่เกิดขึ้นกับเราเพราะฉะนั้นถ้าคนไทยมาเที่ยวก็ทำตัวน่ารักน่ารักต่อไปกันดีไหม่
ใช่ ใช ใช่ใช่เพราะว่าแบบคนไต้หวันเขาน่ารักกับคนไทยมากจริงๆ
อันนี้คือเต้าหู้เหม็นนะคะทุกคนที่เป็นที่เลื่องลือและโด่งดังกัน ในหมู่คนไทย
ถ้าจะเรียกชื่อภาษาจีนก็คือโชโต้ฟู่
จริงๆคำว่าเหม็นเนี่ยบินว่ากลิ่นมันชัดแต่ถามว่าเหม็นไหมนี้แล้วแต่คน feeling ทุเรียนเลยทุกคนไหม feeling ทุเรียนไม่ใช่กลิ่นทุเรียนนะ you either love it or hate it
อืม
ประมาณว่า
ไม่มีตรงกลาง
ใช่คือคุณรักมันเลยหรือว่าเกลียดมันเลยอะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวกินกันนะ
เอาเลยเบนตามสบาย
เฮ้ยทำไมอะหมุย
เราเคยลองแล้ว
เคยลองแล้วแล้วตอนนี้ไม่อยากกินแล้วหรอ
อยู่ทีม hate it
อ๋อเหรอไม่ค่อยได้แล้วไม่ค่อยโดนนะ
<laughs> ใช่ ไม่ได้
โอเคแอบให้ดูใกล้ๆกันนิดนึงนะคะก็คือมันเป็นเต้าหู้ทอดนี่แหละที่มีซอสพิเศษแล้วก็ซอสเนี้ยน่าจะเป็นซอสที่มีพริกนิดนึงเขาถึงถามว่า spicy spicy คือแบบเอาเผ็ดไหม นะคะส่วนข้างบนก็จะโรยผักชีเขาก็จะถามเหมือนกันว่าเอาผักชีไหม ส่วนตัวริบบิ้นน่ะเป็นคนทานผลิตภัณฑ์จากถั่ว เยอะมากอยู่แล้วนะคะ เต้าหู้เทมเป้ นัตโตะไม่ค่อยเก่งแต่เต้าหู้เหม็นเนี่ยมันมีความเป็น texture เต้าหู้ที่มีกลิ่นแบบบิ้นจะมองว่ามันเป็นกลิ่นเหมือนตอนหมักเทมเป้นิดนึงอ่ะ
อืม
แต่มันไม่ถึงนัตโตะในความรู้สึกบินนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันอร่อยมันคาวมัน
อืม
appetize แบบเรียกน้ำลายอะไรเงี้ย
อร่อยไหม
เหม็นเลย <laughs> คือมันพูดว่าอร่อยยากแต่มัน tasty อ่ะ
เข้าใจได้
พื้นฐานหมุยมีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องอาหารมังสวิรัติยังไงอันนี้อยากถาม
ไม่เคยคิดจะกินอาหารเจเลยเพราะว่าแบบนึกออกปะทุกเทศกาลอาหารเจอะกลิ่นเต้าหู้กลิ่นโปรตีนเกษตรกลิ่นถั่วเหลืองคือแบบโอ้ตีตึ๊บ
อืม
<laughs> แต่พอเข้ามหาลัยใช่ปะก็ได้ออกไป
อือฮึ
hang out กับเพื่อนเนาะแล้วแบบมีพาวมีคนอื่นอะไรเงี้ยที่แบบช่วงกินเจอ่ะเขาจะกินเจกันก็เลยเริ่มไปเยาวราชแล้วค้นพบว่าอาหารเจอ่ะไม่ได้มีแค่โปรตีนเกษตรอาหารเจมันมีอย่างอื่นด้วยความประทับใจที่มีทัศนคติบวกขึ้นกับอาหารเจอาหารมังอ่ะคือกินเจปีแรกที่ลองกินอ่ะ10 วันน้ำหนักลดไป5 โลแต่ก็กินผักเยอะกินผักเยอะกินแป้งด้วยกินผักด้วย
อืม มัน บวกลบกันอ่ะ
หลังจากนั้นปีถัดๆมาก็แค่ ลองกินเจแบบแค่ปีละครั้งเนาะคือไม่ได้มีลบแต่ก็รู้สึกว่าแบบก็ร่างกายมันก็รู้สึกดีอะแบบแค่10วันต่อปีเองอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศตอนนั้นไปอยู่มาเลเซียเราก็รู้สึกว่าแบบไม่คุ้นชินกับอาหารที่นู่นแล้วกันแล้วเราก็เลยแบบว่าลองกินเจที่นู่นพอที่มาเลอะกินเจง่ายกว่าเมืองไทยเยอะมากความน่าสนใจของมันคือคนกินอาหารเจคือเยอะเหมือนคนเดินถนนคือในไทยอะเรารู้สึกว่าคนกินเจหาค่อนข้างยากนะแต่ที่มาเลคือมันดูหาง่ายมากเลยอะ
อืม อืม อืม
คือมีร้านเจที่อร่อยทุกๆกิโลเมตรอะ <laughs> อารมณ์แบบนั้นอะ
อืมอืมอืม
มันก็เลยเปิดโลกเจว่าเฮ้ยเจมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่โปรตีนเกษตรกับสลัดนะมันน่าสนใจทำไมคนเราถึงสามารถแบบสร้างสรรค์อาหารเจได้มากขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืมอืมในมุมหมุยได้ explore แล้วเจออาหารมังสวิรัติหรือเจอะไรเงี้ยที่มันใช่เนี่ยก็เป็นความโชคดีหนึ่งนะ เพราะบางคนก็มี
ใช่
bad experience กับมัน
ใช่ใช่
ทำให้ไปต่อกับเส้นทางนี้ไม่ได้
ใช่
บินชอบวิธีการที่หมุยใช้ชีวิต เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่จริงๆต้องบอกว่าเห็นหมุยเนี่ยเป็น working woman มาตลอดแต่ทุกครั้งที่ได้คุยกับหมุยเนี่ยรู้สึกว่าหมุยจะมีการมองหาไลฟ์สไตล์ที่มันดีกับ ตัวเองหรือดีกับชีวิตเสมอ
ตลอดระยะเวลาที่เราทำงานมาเนาะตอนนี้ก็คือทำมาเกือบจะ7ปีแล้วตลอด7ปีที่ผ่านมามันเหมือนเราวิ่งอะจะต้อง success ต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยระหว่างทางอะมันก็เลยเหมือนแบบ เราเพิ่งจบใหม่เราต้องวิ่งทำทุกอย่างใช้ชีวิตให้สุดก็เจอเรื่องราวมาเยอะแบบบางเรื่องมันกระทบจิตใจเยอะเราทำงานสายที่มันใช้
อืม
emotional เยอะเนาะคือนอกเหนือจากเรื่องเนี้ยมันก็ยังมีความเครียดความกดดันจากรอบข้างเนาะพอทุกอย่างมันเข้ามาพร้อมๆกันอะ มันลำดับไม่ได้อะมันจัดการไม่ได้ มันก็เลยทำให้เราเริ่มหาอะไรที่มันจะมาจัดการกับความรู้สึกเราได้อะไรเงี้ยที่เขาบอกว่าให้ออกไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช่ปะแบบทำอะไรที่ชอบอะไรเงี้ยก็ทำก็คือแบบไปเที่ยวคุยกับเพื่อนทำทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันยังเปลือกไปนิดนึงอะไปเจอเพื่อนคุยกับบินเงี้ยมีความสุข
อืม อืม
เสร็จแล้วพอกลับมาที่บ้านก็ยังรู้สึกว่าแบบอีเรื่องที่ยังปวดหัว <laughs> มันก็ยังอยู่ไง
กลับมาแล้วมันยังไม่ไปไหน
ปรึกษาแม่แม่ก็บอกว่าอะเธอลองดึงสติไหมเรียกสติกลับมาว่าแบบว่าฉันต้องทำอะไรก่อนหลังแม่บอกว่าอะเธอลองนั่งเฉยๆแล้วก็หลับตาลองเริ่มหายใจก่อนหายใจแล้วให้รู้ว่าตอนเนี้ยหายใจเข้าหรือหายใจออก เคยสนใจปะว่าเราหายใจเข้าหรือหายใจออกไม่ได้แบบต้องหายใจยังไงนะแค่ถามว่าตอนนี้เราหายใจเข้าหรือหายใจออกอยู่
อุ้ย เออบางทีแบบไม่ได้ใช้สมองคิด
ก็ลองทำตามที่แม่บอกอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยเริ่มดึงสติขึ้นมาได้ก็คือเหมือนแบบตอนแรกก็หายใจธรรมดาเนาะแล้วเสร็จแล้วก็ลองพยายามยาวขึ้นอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมันก็ส่งผลต่อว่าเอ้ย
อ่ะ อืม
เรา มีใช้คำอะไรมีสติในการทำทุกอย่างอะมาเข้าเรื่องที่แบบไปวัดทำไมถึงเริ่มไปวัดจริงๆเราเติบโตมากับการไปวัดเนาะเหมือนพอเริ่มดึงเรื่องลมหายใจเนี่ยก็เลยได้ไปนั่งสมาธิแล้วก็รู้สึกว่าการนั่งสมาธิมันดีกับตัวเราเองคือถ้ามีคนถามเราว่าการนั่งสมาธิดีไหมสำหรับเราคือดีแต่ถ้าถามว่านั่งยังไงสำหรับเราเราว่าทุกคนมีวิธีของตัวเองไม่เหมือนกันสำหรับเราอ่ะเวลาเรานั่งเรา
อืม
จะโฟกัสตรงนี้ ปกติถ้าเราไม่มีจุดโฟกัสอะความคิดเรามันจะไปทุกอย่างเลย เรื่องที่ไม่เคยคิดอะในตอนลืมตาโผล่ขึ้นมาหมดเลย8 ขวบเคยตีกับน้อง
โอ้โฮ
อย่างเงี้ยชีวิตประจำวันเราก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้นะ
แม่บอกให้ดึงสติดึงลึกมาก
<laughs> ดึงลึกเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในเรื่องสมาธิเราว่าแบบทุกคนแม่งมี
อืม
way ของตัวเองแต่สำหรับเราตอนนั้นอะแบบพอเราได้โฟกัสอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมีความสุขเรารู้สึกว่าชีวิตเราจัดการได้มากขึ้นจัดการตัวเองได้มากขึ้นก็เลยเริ่มเข้าวัดไทยส่วนวัดจีนอะเรื่องของคนไทยเนาะ
ค่ะ อืมอืม อืม
เราไปขออะไรแล้วเราได้อะเราก็จะแบบว่ารู้สึกว่าปลอดภัยรู้สึกว่าแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเราอะไรเงี้ยเราว่าทุกคนมีไม่เหมือนกันนะบางคนจะแบบสมมติเราไปไหว้ที่นี่แล้วเรารู้สึกว่าดีไปไหว้ที่นี่แล้วเรารู้สึกว่าดีอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือที่ของตัวเองพอได้มาไต้หวันใช่ปะมันมีที่เที่ยวเยอะแต่ว่าคนแบบเราอะเราไม่ได้ไปเที่ยวแบบตามจุดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวไปขนาดนั้น
อือๆๆ อืม เออๆๆ อา อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไปวัดก็ดูเป็นแบบ สิ่งที่ดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ข้างในรูปปั้นก็ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกับที่ไทยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็
อา อือฮึ
enjoy
ด้วยความที่ไต้หวันเนี่ยเป็นเมืองที่เดินทางด้วยจักรยานได้ง่ายหมุยก็มีอัปเดตกับบินมาเรื่อยๆว่า บินเราปั่นไปกลับมาตอนนี้วันนี้57โลอะไรนะ
อ๋อครั้งที่แล้ว60ประมาณ67โล
แบบฮะหมุยอะไรนะ มันยังไงมันทำไมรถไฟอะไรก็มียังไงมันยังไง
อาทิตย์นั้นอะออกกำลังกาย เกือบทุกวัน
อืม
ด้วยการปั่นจักรยานอยู่แล้ว
อืมๆ
ซึ่งอยู่ไทเปอะคือเราปั่นแบบอย่างน้อยคือวันละ10โลเพราะว่า
อือฮึ
ไปมหาลัยก็คือ5โลแล้วก็กลับอีก5โลแล้วตอนเย็นเราก็จะไปปั่นแบบ
อะฮะ อา อืม
ประมาณ20โล
อืม
แล้ววันนั้นอะก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นวันศุกร์ที่อากาศดีเลิกเรียนเร็ว
อืม
ก็เลยแบบลองปั่นซะหน่อยจากไทเปไปตั้นสุยพอปั่นไปถึงแล้วอะก็มีการไลน์หาเพื่อนแกว่าเราจะปั่นกลับไหวไหมซึ่งเพื่อนก็บอกว่าอ่ะก็ตั้งใจแล้วนี่ก็ทำไปสิก็จริงมันก็แค่เราแค่ตั้งใจแล้วถ้าไม่ไหวก็ตรงไหนเราก็แค่นั่งรถไฟกลับ
ใช่เพราะว่าที่จอดจักรยานมันก็จะมี station ต่างๆรายทางเรื่อย
ใช่ แล้วจริงๆมันก็ตามเส้นรถไฟมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยปั่นกลับแล้วก็พอปั่นกลับถึงบ้านอะรู้สึกว่าชีวิตแม่งมีอีกแบบหนึ่ง
ๆอืม
accomplishment อะ
อา
นึกออกปะแต่ถ้าถามว่าไปปั่นอีกไหมอะก็คงไม่ใช่เส้นนั้นสำหรับเราอะในวัยเท่านี้เรารู้สึกว่าเราอยากแนะนำให้ทุกคนแม่งมี
อา
accomplishment ในแบบเล็กๆอะ
อืมๆ
เล็กๆระหว่างทางอะอย่างน้อยอะมันจะไม่ทำให้รู้สึกว่าแบบ goal นั้นมันไกลเกินไปอะรู้สึกว่ากว่าจะถึง goal นั้นอะเรายังมี accomplishment อื่นๆนะแต่ถ้าสมมติว่ากว่าจะถึง
อืม
goal นั้นอะไม่มี accomplishment อะไรเลยคือแบบเหนื่อย suffering ระหว่างทางเนี้ย
อืมอืมๆ
มันเหมือนมันไม่ได้มีกำลังใจในการไปต่อแล้วเราจะ depend on คนอื่นตลอดเวลามันคือแบบมันเป็นไปไม่ได้อะสุดท้ายเราก็ต้อง
อืม อืม
depend on ตัวเองสร้างความทรงจำดีๆให้กับตัวเองอะไรเงี้ยให้ตัวเองแบบในวันที่เหนื่อยล้าอย่างน้อยเราก็มีอะไรให้เรามานึกถึงว่าแบบเฮ้ยเราเคย achieve สิ่งนั้นนะ achieve สิ่งนี้นะอะไรเงี้ย
อืม แวะชิมนิดนึง
ชิมชิม
อันนี้เป็นขนมเหมือนของหวานเนาะ คือมันหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน มันเป็นลูกแป้ง
จะบอกว่ามันเป็นกลมๆมันก็ไม่กลมเนาะมันมีแบบจะงอยเดียวเบา
มันมีจะงอยซึ่งเป็นเหมือนจะเป็นกิมมิคของเขานะคะอ่ะหมูชิมไหม
ๆใช่
ข้างในเขาใช้คำว่าภาษาอังกฤษคือ water chestnut ไม่รู้อะไร
น่าจะเป็นเกาลัดปะใช่ปะ
เหมือนแห้วอ่ะ
เหมือนแห้วแต่แห้งกว่าแบบแห้งเลยอ่ะ
อร่อยมากค่ะทุกคน เป็นขนมหวาน ทรงแบบน้องมีจะงอย
งง
น่ารักดีนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเมืองที่เราอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ไทเป เขาเรียกว่าไม่ใช่เมืองหลวงหรอ
ไม่ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไถจง ไถจงจะอยู่แบบ ส่วนกลางของไต้หวัน
จริงๆ ตอนแรกว่าจะซื้อเยอะกว่านี้ แต่ เจ้าแรกอะทำให้เรารู้สึกแบบ
งงไปเลย
เยอะมาก คือทุกคน คือเราตักเท่าไหนอะเขาจะเติมอะ
มันน่าจะไม่ถึงแบบราคาที่เขาคิดไว้อะ
เขามีมินิมัมเขาอะ
คือเหมือนเราตักเห็ดเข็มทองเท่านี้ใช่ปะให้เท่าเนี้ย
อันนี้มันเป็นเหมือนสิ่งที่หมุยพลิกมาเนาะ
ใช
ด้วยตัวเอง่สีสันจะประมาณนี้ ส่วนสิ่งที่บิ้นเลือกอะสีสันนี้
ของเราคือสีจืดมากอะของเบียนคือมีสีเขียว
<laughs> ก็คือ ของเราดูแซ่บมาก รีวิวกันว่าเขาใส่ซอสอะไรบ้างก็ไม่รู้
อืม
อะไรอะ
เห็ดออรินจิ
อ๋อโอเค
ชอบ
เชื่อไหมว่ามันต้องเป็นซุปที่ห้ามเปลี่ยนน้ำซุปอะ
อืม
ซุป100 ปีอะ
มันซุปแบบต้มไปเรื่อยๆอะ
หัวไชเท้าเขาอะ เหมือนกับเขาต้มมาแล้ว
อืม
เหมือนมันสุกแล้วแล้วก็หวานแล้วนะคะ ก็ไปหวานอีก แล้วบินก็เลือกที่จะใส่ ถั่วงอก กับเส้นก๋วยเตี๋ยว
ถั่วงอก
คุณคนชอบถั่วงอกไม่รู้ทำไม
เขาให้บินแบบเหมือนเขารู้ว่าบินชอบอะให้มาถุงหนึ่ง
ตอนแรกเข้าใจว่าเผ็ดเขาจะไม่เผ็ด แต่มาดูอีกทีคือ พริกสดค่ะทุกคนหมายถึงว่าร้านนี้
อ๋อร้านนี้เป็นพริกสดเหรอ
ใช่
คือปกติอะอาหารในไต้หวันอะคือเพื่อนบอกว่าเจิ้งล่าคือแบบว่าเหมือนแบบเผ็ดเยอะอะ มันก็ไม่เผ็ดก็เลยบอกบินว่า
ไม่น่าเผ็ด
บินมันไม่เผ็ดหรอก
ไม่เพราะประสบการณ์บิน 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่เผ็ด หมายถึงไม่มีที่ไหนเผ็ด
ใช่ปะ อืม
ก็เลยคิดว่าที่นี่ไม่เผ็ด อาจจะต่างเมืองนะคะ พริกสดเข้าถึงนะคะทุกคน พิเศษนิดหน่อยเขาก็จะมีกระเจี๊ยบใส่ถุงไว้ให้ แล้วก็เลือกไหมกินไหมอะไรเงี้ย แปลกนิดนึงคือบินเป็นคนชอบกินกระเจี๊ยบ แต่ว่าพอมันเอามาต้มใส่ในเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวหรือว่าชาบูอะไรแบบเนี้ย ก็จะแปลกๆนิดหน่อย
อืม
แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะลองชิมดู กับอีกอันที่ดูแพร่หลายมาก ถั่วแขกค่ะทุกคน
อืม
ถั่วแขกเยอะมากที่ไต้หวันคนชอบ
ใช่หัวหักเยอะมาก
คนไทยอาจจะบอกว่า อาหารจีนจืดๆจืดไหมหมวยว่าไง
อืม จริงๆที่ไต้หวันสำหรับเราอ่ะคือกำลังโอเคแต่หลายๆที่อ่ะถ้าแบบมันไม่ใช่อาหารต้มอ่ะคือมันจะมันมากเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแบบต้องเลือกนิดนึงอืม
รู้สึกว่าทุกอย่างเขาเลือกมามีรสชาติ
อืม
มันแค่ไม่ได้แบบ strong มากหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
มีเค็มมีหวานมีเปรี้ยวบางอันก็เปรี้ยวโดดก็ตกใจเหมือนกัน
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
ตอนแรกมาด้วยความคาดหวังจริงๆนะว่าเขาไต้หวันเป็นเมืองที่แบบ vegan friendly vegetarian friendly มากอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนคือเขาไม่ต้องพยายามเลยที่จะบอกว่านี่คือ vegan plant based มันแค่เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์เขาไปเลย
อืม ใช่
ทุกร้านที่จะเป็นเมนูที่มีผักอ่ะเขาก็จะไม่หวงผัก
ใช่
แต่ที่ไม่ใช่ผักแล้วเป็นวีแกนเนี่ยก็คือแป้ง
คือที่ไต้หวันอ่ะมี ทุกอย่างที่เป็นคาร์โบไฮเดรต แบบเดินในตลาด 80%คือคาร์โบไฮเดรตมาในทุกรูปแบบด้วยนะ
ซึ่งทำให้ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเป็น vegan friendly เหมือนกันหมายถึงว่า ถ้าคุณชอบแป้งกรรมวิธีต่างๆ ก็ที่นี่ก็มีเมนูเยอะที่รังสรรค์ขึ้นมาโดยการเป็นแป้งนะคะ
อืม อืม
ต้องเลือกนิดนึงว่าถ้าเป็นคนคุม carb เนี่ยกินมังก็โอเคแล้วถ้าคุม carb เนี่ย อาจจะต้องระวังนิดนึง
จริง
ก็หวังว่า บทสนทนาวันนี้ระหว่างแบบเหมือนเพื่อนเจอกันรู้จักกันมาเป็น10 ปีได้มาคุยกันอะไรเงี้ยเราเองก็ได้มองวิดีโอเนาะว่า <laughs> ย้อนไปวันแรกจนถึงวันนี้เป็นยังไงแล้วก็ดีใจกับเส้นทางของเพื่อนแล้วก็ขอบคุณที่แชร์เรื่องของตัวเองให้คนอื่นฟังเพราะพี่คิดว่าคงมี คนประมาณวัยเราๆ ที่ยังคงเดินอยู่ในเส้นทางบางอย่างที่ อยากทำนั่นอยากทำนี้แต่ว่าอาจจะยังมันยังไม่เจอผ่าไปทำอ่ะมันยังไม่ได้ทำอ่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าถ้าได้ฟังแล้วรู้สึกว่า
อืม
อยากทำแบบนี้เหมือนกันอ่ะ
อืม
ก็เชียร์นะทุกคนลุยเต็มที่ลองกินลองหามุมมองใหม่ๆในชีวิต
อืม ใช่ เราอยาก live with no regrets เพราะฉะนั้นอะอะไรที่รู้สึกว่าอยากทำแล้วมันไม่ได้ยากขนาดที่ว่าแบบต้องเก็บเงิน1 ล้านบาทถึงจะทำได้อะไรเงี้ยมันคือแบบอะไรเล็กๆที่อยากทำพยายามไม่ใช้คำว่าไม่มีเวลา อืมแล้วเสร็จแล้วคุณจะรู้สึก happy กับชีวิตมากขึ้นแบบจริงๆนะอันนี้คือพิสูจน์ด้วยตัวเองเลย
หวังว่าการใช้ชีวิตของคุณวันนี้เราก็คนธรรมดาทั่วไปทุกคนนะคะจะได้มี ชีวิตที่ดีขึ้นแบบองค์รวมเนาะรอบด้านวันนี้อยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นจากการดูแลตัวเองด้วยขอบคุณหมุยวันนี้มากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กินต่อค่ะเต้าหู้เหม็นค่ะ
ไปจ้า